สวัสดีครับ พบพ้อกับครัวบ้านเฮากับข้าวไทบ้านพี่น้อง มื้อนี้เป็นเนอร์เซอรี่โมโกบุย กับข้าวผู้ใหญ่กินได้เด็กน้อยกินดีพี่น้อง ต้มจืดหมูสับเต้าหู้ไข่ครับ อ่ะ ไปลุยกันเลยพี่น้องไปมาพี่น้อง วัตถุดิบหลักเฮามื้อนี้ครับ หมูสับสี่ขีดพี่น้องเอ้ยสามเกลือสองช้อนบักใหญ่เลย น้ำมันงาครับหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ อันนี้เฮาสิหมักหมูสับเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนนี้สิเป็นเต้าหู้ไข่ ตู้หู้ ตู้หู้ ขึ้นช่ายครับ ผักกาดขาวกับกับกกมันไว้จะใส่น้ำซุป แครอท รากผักชีทุบครับ กระเทียมบุบ ซุปก้อนหนึ่งก้อน เกลือหนึ่งช้อนชา พริกไทยตำหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาครับ อ่ะพี่น้องไป ลุยกันเลยมื้อนี้แซ่บๆกับต้มจืด ขั้นตอนแรกเขามาหมักหมูก่อนพี่น้องหมักหมูเฮ็ดหมูก้อนหมูชิ้นในอันต้มจืดก่อนครับเอาสามเกลือลงไปพี่น้องสามเกลือตำมันเรียบร้อยแล้ว น้ำมันงาหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ลงไป น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ สูตรหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนื้อพี่น้อง น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะครับลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันอุ้ยหอมน้ำมันงาพี่น้องเลย เอาเครื่องเข้ากันดีแล้ว ใส่หมูลงไปครับ หมูสับสี่ขีดพี่น้องลงไป เอาย่องให้เข้ากัน เข้ากันดีแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ยี่สิบนาทีครับ เดี๋ยวเรามาต้มจืดกันเลยพี่น้องไปอุ้ยพี่น้องหม้อเดือดแล้ว อุ้ยน้ำสองลิตรเด้อพี่น้องมื้อนี้ หม้อใหญ่ๆเลยครับ เริ่มต้นด้วย รากผักชีครับสามรากใหญ่ๆทุบมาเรียบร้อยแล้วลงไป กระเทียมจีนบุบครับหกเจ็ดหัวลงไป พริกไทยขาวตำครับหนึ่งช้อนโต๊ะลงไป ซุปก้อนครับ หนึ่งก้อนลงไป เกลือป่นครับหนึ่งช้อนชาลงไปเลย ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาครับลงไปอีก ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครับลงไป ตามด้วยนี่ครับ เงา กระผักกาดขาวเงาผักกาดขาวสองเงา กกมัน ลงไปเพิ่มความหวานครับ เอา ปิดฝาไว้ ให้เครื่องมันออกรสชาติกันพี่น้องแป๊บหนึ่ง อุ้ยหอมหอมหอม น้ำเดือดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ยี่สิบนาทีพอดีพี่น้อง หมูที่เขาหมักไว้ ใส่บ่วงนี่นะ ใส่บ่วงเนี่ยคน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 ให้มันเป็นก้อน นี่ครับลงไป บีบมันเป็นก้อนบีบมันเป็นก้อน ลงไป เอาพี่น้อง นี่เขาใส่หมูสับหมักลงไปแล้วมันนี่มีฟองเลยพี่น้องเขาต้องซ้อนฟองมันออกเลยซ้อนฟองมันออก เพื่อให้น้ำเรามันใส นี่ตักฟองออกครับ มาสั่นน้ำน้ำซุปเขาสิขุ่นนี่พี่น้อง ตักฟองออกให้เบิด โอ้ยหอมเนาะพี่น้องเลย หมูก็เริ่มสุกแล้วตามด้วยแครอทครับลงไป เพิ่มสีสันอย่างน้อย แครอทสุกยากเอาลงก่อนครับ อ้าวรออีกคราวหนึ่งพี่น้อง ช่วงนี้ก็ตักฟองต่ออีกเด้อพี่น้อง ตักฟองออกให้น้ำ น้ำซุปเขาใส ติ้งลิง แครอทเขาก็เริ่มได้ที่แล้วครับ ตามด้วย ผักกาดขาว ลงไป ลงไปพอยัง พอพออีกเอาอีก พอยัง พอพอเอาอีก เอา เบิด เดี๋ยวมันก็ยอกไงพี่น้อง เออเราใส่ลงไปเลยเดี๋ยวมันก็ยอก ลิ้นก็สิเริ่มรั่วแน่เด้อพี่น้องเด้อส่วนสิแล้วแต่ละเมนู อืม เอา ผักกาดขาวเขายอบลงไปแล้ว ขึ้นช่ายครับตามลงไปเลย เป็นขั้นรส ใส่ลงไปเลย ใส่ผักหลายๆมันสิเฮ็ดให้น้ำซุปเราหวานขึ้นอีกพี่น้องเอ้ย เอาโคเลียให้เข้ากัน นี่ผักมันยอบลงแล้วก็บ่เหลือหลายปานใด สุดท้ายเลยครับ ตู้หู้ ตู้หู้ไข่แต่ว่า เอาไปใส่ช่องฟิตมันเลยเป็นแบบนี้ <laughs> ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อบ่ฮู้อันนี้อันนี้ผิดพลาดทางเทคนิคอีหลี มันจะมีอะไรผิดพลาดตรงไหนสักอย่างนี่แหละ ลงไปพี่น้องเต้าหู้เขา หั่นเดี๋ยวนี้หั่นสี่ท่อน รุบลงไป อันนี้อย่าค้นอย่าค้นเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเต้าหู้เขาแตก เอา รอให้หม้อเดือดกะ ลงถ้วยพร้อมเสิร์ฟพี่น้องจวดจวด อุ้ยพี่น้อง ได้ที่แล้วครับ ทุกอย่างเขาลงไปเบิดแล้ว พร้อมเบิดแล้วโอ้ย อันขอโทษขออภัยถ้าอันเต้าหู้ไข่เด้อพี่น้องเด้อ ด้วยความรู้เท่าบ่ถึงการเอาไปแช่ช่องฟิตย่านมันเน่า เอาออกมามันได้เป็นจั่งซี้พี่น้อง จริงๆมันต้องเอาไว้ช่องธรรมดาเนาะ อ่ะพี่น้อง ลงถ่ายลงถ้วยลงลงถ่ายลงถ้วยลงจานกันเลยพี่น้องไป พร้อมแล้วครับต้มจืดเฮามื้อนี้โอ้สีสันสวยงามครับปิดไฟ อุ้ยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ต้มจืด เต้าหู้หมูสับเฮาครับพี่น้องเอ้ย ได้เวลาไปจวดไปจาดไปกินข้าวกันแล้วพี่น้องอ่ะแซ่บๆกับครัวบ้านเฮากับข้าวไทบ้านครับพี่น้อง ลุย